มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้ รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะ ดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาครับ
ไม่ว่าธุรกิจใดถ้าลองแข่งขันกันด้วยราคามากกว่าคุณภาพสักวันก็ต้องชิบหายแน่นอน ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการของนักฆ่า
ไอแอป ทำให้ใครก็เป็นนักฆ่ากันได้ทุกคน
ก็เพราะความหิวด้วยนะ ทำให้คนเราเนี่ย มันทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง
แม่งรับงานหลักห้าแสนราคาห้าพันโคตรเลย
เป็นกูก็ใช้แม่งถูกกว่าตั้งเยอะ
ล็อกอิน
ก็แค่สแกนใบหน้าก็เข้าได้แล้ว
เพราะหน้าแม่งเละขนาดนั้น มันจะสแกนเข้ายังไงวะ
Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
ไอแอป Undersell มันกลับมาแล้วป่ะ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จเขาเรียกว่าติดโผ
จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้งเจ็ดวัน ห้ามพลาดห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
การเดินทางมันก็เหมือนเป็นการเก็บประสบการณ์เป็นการค้นหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มันเต็มมากขึ้น
ป่านนี้แหละพี่เอาให้ถึง
ยิ่งมันลำบากอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งมีความทรงจำที่เราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโม้ในอนาคตได้
มาอัปเดตข่าวสำคัญในเช้าวันใหม่ที่คนไทยต้องรู้รับรองว่าจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญอย่างแน่นอน
พบกับเราสองคนนะคะดาวและก็เอกค่ะในโมโนข่าวเช้า
พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาครับ
ไม่ว่าธุรกิจใดถ้าลองแข่งขันกันด้วยราคามากกว่าคุณภาพสักวันก็ต้องชิบหายแน่นอนไม่เว้นแม้กระทั่งวงการของนักฆ่า
ไอแอป ทำให้ใครก็เป็นนักฆ่ากันได้ทุกคน
ก็เพราะความหิวด้วยนะ ทำให้คนเราเนี่ย มันทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง
แม่งรับงานหลักห้าแสนราคาห้าพันโคตรเลย
เป็นกูก็ใช้แม่งถูกกว่าตั้งเยอะ
ล็อกอิน
ก็แค่สแกนใบหน้าก็เข้าได้แล้ว
เพราะหน้าแม่งเละขนาดนั้นมันจะสแกนเข้ายังไงวะ
Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
ไอ้แอป Undersell มันกลับมาแล้วป่ะ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป แล้วพบกันค่ะ
นี่คือรายการข่าวพร้อมบวกนะครับ
การสูญเสียโหดร้ายเสมอ
ตามไปติดๆเลยด้านหลัง
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
คนไทยนี่ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ ช่วยกันเข็นช่วยกันดันจนสำเร็จ เขาเรียกว่าติดโผ
เป็นผู้ จัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวก
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรภูมิเมตตานะครับวันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นข่าวที่น่าสนใจวันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารยอมรับว่าแม้แต่ตัวเองก็เกือบจะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะครับว่าขนาดเป็นนายกยังโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเลยโดยคอลเซ็นเตอร์เนี่ย upskill ส่งข้อความเป็นเสียง เอ ไอ ปลอมเป็นผู้นำประเทศพูดว่า Good morning Prime Minister Thailand แล้วก็ชวนบริจาคเงินแถมยังโทรมาตอนห้าทุ่มซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายกหลับไปแล้ว ตื่นเช้ามาเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่งคลิปมาอีกขอให้นายกบริจาคเงินแล้วก็ย้ำว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศในอาเซียนที่ยังไม่ได้บริจาคเลยนะ พร้อมกับส่งบัญชีของอีกประเทศหนึ่งมานายกก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆจึงฝากนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้ช่วยดูหน่อยเพราะมองว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ advance ขึ้นแยบยลจนเกือบจะเชื่อไปแล้ว ขณะที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปยังรองนายกและรัฐมนตรีดีอีเพื่อดำเนินการขอข้อมูลกลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้ เอ ไอ ปลอมเสียงโทรมาหลอกนายกและประชาชน ทั้งนี้ตำรวจไซเบอร์ต้องทำงานร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อล่าตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ มาต่อที่การเอาผิดกับ Oppo และ Realme กันบ้างนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเตรียมจะเอาผิดสองบริษัทนี้กรณีแอปกู้เงินเถื่อนครับ นางสาวจิราพรเปิดเผยว่าในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเบื้องต้นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ประสานให้บริษัทมือถือถอนแอปภายในวันพรุ่งนี้ สิบหก มกราคม ส่วนการป้องกันความเสียหายในอนาคตจากการพูดคุยทราบว่ากสทช.มีอำนาจหน้าที่แค่ตรวจสอบในส่วนของฮาร์ดแวร์เท่านั้นไม่ได้มีกฎหมายตรวจสอบแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมากับโทรศัพท์ได้ ส่วนหน่วยงานอื่นๆจากการสอบถามก็ยังไม่มีกฎหมายที่จะเข้ามาตรวจสอบในเชิงรุก โดยหลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานร่วมกันว่าใครจะเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้และจะร่างกฎหมายอุดช่องโหว่เพื่อเป็นการป้องกันเชิงรุก ขณะที่วันพรุ่งนี้สคบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขีดเส้นให้สองบริษัทส่งข้อมูลทั้งหมดให้เช่นข้อมูลผู้ใช้จำนวนเครื่องที่ขายจำนวนมือถือที่ถูกติดตั้งแอปว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งก็น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนเรื่อง Entertainment Complex นายธนาธรมองว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แต่ว่าไม่ตอบโจทย์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยครับ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าฝากไปถึงรัฐบาลนะครับว่าการทำ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่ในนั้นขอให้ทำอย่างรัดกุมอย่าให้เกิดช่องว่างแก่มิจฉาชีพในการฟอกเงิน นายธนาธรยังมองว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์การฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยที่ซบเซามาอย่างยาวนานถ้าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยจะต้องไปฟื้นฟูขีดความสามารถในการแข่งขันฟื้นฟูอุตสาหกรรมการผลิตและการบริการให้สามารถแข่งขันกับโลกได้ ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายอย่าเพิ่งไปจินตนาการและอย่ากังวลว่าจะมีทุนจีนเข้ามาในไทยเพราะว่าเรื่องสำคัญคือการทำให้ธุรกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินจะได้ควบคุมได้ง่ายกว่า รองนายกภูมิธรรมยังย้ำว่า Entertainment Complex จะมีเรื่องคาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยมากเพราะว่าเรื่องใหญ่คือการสร้างกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ดังนั้นขออย่าเพิ่งไปกังวลคงไม่มีใครอยากให้ประเทศไทยเน่าเฟะครับ วันพรุ่งนี้มีเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาคือการจำลองเหตุการณ์แตงโมนิดาตกเรือนะครับวันนี้มีการซ้อมใหญ่ไปตั้งแต่ช่วงเย็นครับ นี่เป็นภาพขณะที่นายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์หรือว่าอาจารย์หมอธวัชชัยอดีตอาจารย์และแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าซ้อมนั่งท้ายเรือถือเป็นการซ้อมใหญ่ก่อนวันจริงพรุ่งนี้นะครับ โดยการซ้อมมีวิสัญสยาหรือว่าฟ้าบาร์บี้มิสแกรนด์เชียงใหม่สวมบทบาทเป็นแตงโม มีหนูวันกัลยาวันมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบห้า สวมบทเป็นแซนวิสาพัฒน์นั่งไปดูการซ้อมด้วย นอกจากนี้ยังมีการซ้อมทดลองตกทดลองตกน้ำนะครับเพื่อศึกษาความเร็วของเรือและทดลองกระบวนการช่วยเหลือโดยคนตกน้ำเนี่ยจะถูกช่วยเหลือด้วยเจ็ตสกีแล้วก็เอาขึ้นเรือท้องแบน ด้านอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์บอกว่าหลังการทดลองมีทั้งการให้หมอธวัชชัยใส่ชุดปกติแล้วก็ใส่ชุดคล้ายกับแตงโมแต่ไม่พบว่าถูกดูดหรือว่ามีบาดแผลจากใบพัดเรือแต่อย่างใดครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจวันนี้สภามีมติเป็นเอกฉันท์นะครับเห็นชอบร่างกฎหมายสุราชุมชนหวังลดการผูกขาดและสนับสนุนรายย่อยยืนยันว่านี่ไม่ใช่การเปิดสุราเสรีครับ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเป็นเอกฉันท์ สี่ร้อยสิบสี่ เสียงเห็นชอบร่างพรบภาษีสรรพสามิตหรือว่าร่างกฎหมายสุราชุมชนซึ่งสาระสำคัญของร่างกฎหมายคือการออกหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการให้ใบอนุญาตซึ่งจะไม่สามารถนำไปใช้ในลักษณะการเลือกปฏิบัติหรือว่าผูกขาดทางเศรษฐกิจและต้องสนับสนุนสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนองค์กรเกษตรกรหรือผู้ประกอบการรายย่อยขอรับใบอนุญาตสุราเพื่อการค้าได้ โดยทำสุราได้ทุกประเภทนะครับอาจจะมีสีหรือว่ากลิ่นก็ได้ และการแก้ไขร่างกฎหมายนั้นไม่ใช่ปรับให้ผลิตสุราโดยเสรีแบบไม่ต้องขออนุญาต และเมื่อกฎหมายฉบับนี้ผ่านการพิจารณาของที่ประชุมวุฒิสภาแล้วจะมีการแก้ไขกฎกระทรวงทั้งฉบับเพื่อให้สอดคล้องกับร่างพรบที่แก้ไขต่อไป ด้านนายกแพทองธารโพสต์ข้อความแสดงความยินดีนะครับที่ร่างกฎหมายสุราชุมชนผ่านวาระสามของสภาโดยเชื่อว่าจะลดการผูกขาดส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสร้างโอกาสให้เกษตรกรส่งต่อสินค้าเกษตรและเครื่องเทศไทยที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เป็นวัตถุดิบผลิตสุราสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในสายตาชาวโลกครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้คนตาบอดหลายคนนั้นขาดแคลนไม้เท้าขาวไม่มีเครื่องมือในการนำทางทำให้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากครับ คุณผู้ชมครับคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาพิการแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถเลือกเกิดได้คนตาบอดต้องอยู่ในโลกมืดบางคนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้เลยขณะที่บางรายพอมองเห็นได้เลือนรางถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองหลับตาสักสามนาทีแล้วลองเดินบริเวณบ้านของคุณนะครับก็จะเห็นภาพได้เลยว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดนั้นยากลำบากขนาดไหน โดยคนตาบอดใช้ไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อท่านพบเห็นคนที่ถือไม้เท้าขาวท่านสามารถทราบได้เลยครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตาบอดเพราะไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลก แต่คนตาบอดไทยอีกจำนวนไม่น้อยกำลังขาดแคลนไม้เท้าจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองก็ไม่สะดวก ไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาพวกเขาให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปประกอบอาชีพทำกับข้าวนวดแผนไทยขายลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งไปเรียนหนังสือเป็นต้น ขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า สองแสน คน เนื่องในเทศกาลปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาวหรือไม้เท้าขาวชำรุดเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนตาบอดทั่วประเทศ สำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรไปที่ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก และ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท ไซน์ ที เอ บี ซี สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หรือง่ายๆแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอดสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เป็นภาระของสังคมและอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันเฉกเช่นบุคคลทั่วไป โดยไม้เท้าขาวอันละหกร้อยบาทหรือคุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้เนื่องจากขณะนี้ทางสมาคมกำลังขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมาก และหากท่านเห็นคนตาบอดถือไม้เท้าขาวกำลังเดินข้ามถนนโปรดหยุดรถหรือชะลอความเร็วของรถเพื่อให้คนตาบอดเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับ Gossip Star บันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรามาเริ่มกันที่ซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ที่ถูกหมอดูทักค่ะว่าปีนี้เนี่ยเตรียมสละโสดแน่นอน เจ้าตัวจะว่ายังไงกันบ้างไปดูกันค่ะ ไม่รู้ว่าหัวใจของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาที่ยังว่างอยู่นั้น ปีนี้จะมีหนุ่มๆคนไหนมาจับจองหรือเปล่านะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยถูกหมอดูชื่อดังอย่างหมอช้างทักว่า ปีนี้สาวอ้ำสละโสดแน่นอน แต่ข้อแม้ก็คือต้องออกจากบ้านก่อนค่ะ พอเจอพี่อ้ำก็ยอมรับเลยนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน เลยไม่รู้ว่าจะมีหนุ่มๆคนไหนมาจีบ แต่ถ้ามีแล้วเหนื่อยก็ขออยู่โสดๆสบายใจกว่าค่ะ ส่วนที่ทำเซอร์ไพรส์พี่เอสุภชัยตัดชุดให้กว่า สิบ ชุดนะคะ เจ้าตัวก็บอกเลยว่าที่ตัดชุดให้เนี่ยเพราะเห็นว่าอีกฝ่ายใจดีกับคนอื่น เลยอยากมอบชุดให้เป็นของขวัญค่ะ
คนมันจะมีมันก็มีต่อให้เจอที่ไหนก็ตามเข้าวัดจะเจอหน้าวัดก็มี ถ้ามันจะมีอ่ะเดี๋ยวรอดูปีนี้ก่อน ไม่หาบุพเพมันมีก็มีไงแต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะตอนนี้อยู่แบบมัน happy มากเลยจะหาเรื่องใส่ตัวทำไมเนาะ
ดูคนโสดไปแล้วมาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาววีวิโอเลตที่ได้ควงเก้าจีรายุเนี่ยไปดูแสงเหนือด้วยกันแต่จู่ๆก็มีภาพออกมาคล้ายๆถูกขอแต่งงานหรือเปล่านะคะล่าสุดสาววีออกมาเคลียร์เรื่องนี้แล้วค่ะ ทำเอาหลายคนคิดไปไกลลุ้นข่าวดีกันแล้วนะคะหลังสาววีวิโอเลตวอเทียควงแฟนหนุ่มเก้าจีรายุพร้อมกับครอบครัวจัดทริปบินลัดฟ้าไปดูแสงเหนือที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะไม่วายก็มีซีนหวานดูคล้ายขอแต่งงานล่าสุดได้เจอวีก็รีบออกปากยืนยันเลยนะคะว่ายังไม่ได้มีการขอแต่งงานและก็ไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าเป็นทริปที่อบอุ่นเพราะว่าเป็นการสานฝันให้กับคุณแม่ทั้งสองฝ่ายค่ะ
ก็คุยกับก้าวแหละแล้วก็รู้สึกว่าแม่ๆของพวกเราสองคนคือเขาก็เป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะเห็นแสงเหนือใช่เป็นครั้งแรกที่ไปกันแบบสองแม่สองลูก หลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าเฮ้ยจังหวะนี้ต้องแบบ say yes แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังค่ะยังค่ะทริปนี้ถือว่าเป็นแบบทริปทำคะแนนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะไม่ไม่มีค่ะเอาเป็นว่ายังไม่มีแน่นอนค่ะถ้ายัง
ไปต่อกันที่ศาลาเฉลิมกรุงนะคะที่เตรียมจะปลูกค่ะตำนานของราชา Rock and Roll ผ่านคอนเสิร์ตนี้เลย King of Rock and Roll Elvis Presley ค่ะ พร้อมปลุกตำนานราชาเพลง Rock and Roll Elvis Presley ให้แฟนๆ ได้ระเบิดความมันกันอีกครั้งกับคอนเสิร์ตแรกแห่งปีของศาลาเฉลิมกรุงนะคะกับ King of Rock and Roll Elvis Presley ที่รำลึกถึงเดือนเกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งแค่บรรยากาศวันแถลงข่าวเนี่ยก็ทำเอาลุกเป็นไฟแล้วนะคะเมื่อศิลปินเอลวิสคุณภาพของไทยนำโดยตีจิรศักดิ์จิบวสุเล็กเพรสลีย์อาเธอร์ฮูเซนสัตวัฒน์ตุงครัตน์วิทย์ผาติหัตถกรที่ขอมาปลุกพลังพร้อมสเต็ปแดนซ์กับเพลงฮิตและเพลงดังจากภาพยนตร์ที่เอลวิสเคยแสดงมาร้องสดๆให้ได้ฟังกันก่อนทั้งยังได้เอลวิสรุ่นใหม่จากเวทีโกหลังวังมาร่วมสนุกอีกด้วยค่ะพร้อมได้อาจารย์วิรัตอยู่ถาวรศิลปินแห่งชาติศิลปะการแสดงดนตรีสากลมาช่วยควบคุมดนตรีอีกด้วยและร่วมปลุกตำนานเพลงร็อกแอนด์โรลไปด้วยกันในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ณศาลาเฉลิมกรุงซื้อบัตรได้ที่ศาลาเฉลิมกรุงหรือไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ทางเฉลิมกรุงนี่เราระลึกถึงเอลวิสทุกปีนะครับปีนี้นอกจากเราที่จะร้องกันแล้วนี่ในครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นเพลงในภาพยนตร์เบรกครั้งที่สองเราก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดแบบจำสูตรในยุคของ เจ็ดสิบ หกสิบ ไปแล้วนี่แหละครับอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นี้ครับมกรานี่นะครับพร้อมนะครับทุกคนหาฟังไม่ได้นะครับว่าในแนวของเอลวิส เพรสลีย์ในเมืองไทยเรานี่นะครับที่เฉลิมกรุงแห่งเดียวในประเทศไทยนี่แหละครับ
มาตอนที่ แปด สาวเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตอย่างวง Thanks นะคะที่ได้ขนความสนุกแบบจัดเต็มไปมอบให้กับน้องๆถึงที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเลยล่ะค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดกันได้สนั่นโรงเรียนเลยนะคะ เมื่อวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอต Thanks ขนความสนุกแบบจัดเต็มมาเซอร์ไพรส์น้องๆ กับมินิคอนเสิร์ต School Tour ที่บุกไปโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีค่ะ งานนี้ก็เต็มไปด้วยพลังบวกแล้วก็ความประทับใจแบบเกินพิกัดเลย กับแปดสาวแบมแบม แบรี่ ตาต้า เฟรช ซินดี้ เชียร์ เร และพัดจัง ไม่เพียงแค่ร้องเพลงและโชว์การแสดงสุดปัง แต่ยังชวนเหล่าน้องๆ นักเรียนร่วมกิจกรรมสุดมันกันด้วยนะคะ แถมครั้งนี้ Thanks ยังได้แท็กทีมหนุ่มๆจาก Campus Star และนักแสดงจากภาพยนตร์วัยเป้ง มาร่วมสร้างสีสันด้วยค่ะ นอกจากความสนุกจากเสียงเพลงแล้วเนี่ยก็ยังมีโมเมนต์สุดน่ารัก ที่สาวๆ Thanks เดินลงจากเวทีไปทักทายแฟนๆ แบบใกล้ชิดกันเลย สร้างความฟินความประทับใจกลับไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะพวกเราก็มาโปรโมทเพลงซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรานะคะ กับเพลง Horizon Love ค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญก็คือแจกเสื้อ Thanks ด้วย
ปิดท้ายวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบการดูหนังดูซีรีส์มีแค่แบงค์แดงใบเดียวก็เอาอยู่ค่ะ สมัครง่ายจ่ายคุ้มที่ Monomax ได้เลยค่ะ
จ่ายแบงค์ร้อยมีทอนก็นอนดูหนังและซีรีส์ Monomax ได้ไม่อั้นทั้งเดือน ซีรีส์จีนอลังการ เกาหลีงานดี หรือคอนเทนต์ไทยสุด Exclusive จัดเต็มกว่า หนึ่งพัน เรื่องในราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก เพียง แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก คุ้มสุดสมัครเลย
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ค่ะ
ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจ ผมแบงค์พบเอก พร้อมคุณทิชาพัชรวรรณทีมข่าวและทีมงาน ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ